สวัสดีตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยโตโต้โสนแย้มคือเก่านี่มากินข้าวเที่ยง มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกับ ผู้เดียว มี สั่งปิ้งปลาดุกมาตัวนี้ก็มีแพงพี่น้อง30 บาทนี่ ตำมะฮุ่งนี่ก็40 บาทนี่นะ ลาบหมูนี่พี่น้อง60นี่ แล้วก็ อันนี้เขาฮ้องว่าเป็น ลิ้นหมูลิ้นหมูก็60ส่วนผักนี่แถม ข้าวนี่ก็10 บาทข้าวหอมมะลิสุรินทร์พี่น้อง มื้อนี้มากินอยู่ร้าน บ้านนาพาเพลินนะครับชื่อร้านบ้านนาพาเพลิน ร้านบ้านนาพาเพลินกับ มีดูอยู่แนวกินแซ่บๆนะครับ โตโต้โสนแย้มกับมักมากิน มากินเลยนี่พี่น้องโอ้มีแต่แนวแซ่บๆ นี่ล่ะนี่ล่ะพี่น้อง มามามา มากินนำเดียวพักเที่ยง ผู้คนก็มากินข้าวเที่ยงนำเดียวหลายคน แต่ค่อยมาผู้เดียว ยั่วๆพี่น้องกันเด้อ เอ้าน้ำลายแต่จวกๆแล้วอ่ะน้ำกับฟรีนี่น้ำฟรีน้ำฟรี บรรยากาศเนี่ยโอ้กลางทุ่งนาเด่นทุ่งนา หิมทางทุ่งนาพี่น้องเลยอ่ะ พี่น้องผู้ไทยพี่น้องผู้ลาวพี่น้องผู้ญ้อ เขมรลาวยูน มากินข้าวนำคอยเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆอ้าว อื้อหือ อ้าวซ้ำนี้ล่ะพี่น้อง